เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงนิชารัตน์แสงทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านหินกองศูนย์เครือข่ายที่ห้า จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทการทดลอง เรื่องมหัศจรรย์แผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพร เป็นการศึกษาเปรียบเทียบอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพร คณะผู้จัดทำ มีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงกิติมาดุชา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอง เด็กหญิงปริยาพรบุญขัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม และตัวดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชารัตน์แสงทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูที่ปรึกษาโครงงาน หนึ่ง นางนวลสิริ ชาญอุไร สอง นายดาว ศรีคำภา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไพบูลย์ พันธ์หนองหว้า ลำดับต่อไปขอเชิญเด็กหญิงกิติมาลือชาค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การดำรงชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ตลอดจนผู้สูงอายุ ส่วนมากจะสวมใส่รองเท้าเพื่อความสะดวกสบายต่อการทำงาน หรือเพื่อความสวยงามขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละบุคคลทำให้รองเท้ามีกลิ่นเหม็น โดยเฉพาะในช่วงบ่ายกลิ่นของรองเท้าจะเหม็นมาก ดังนั้นเมื่อมีการสวมใส่รองเท้า ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าหนัง อากาศภายในรองเท้าจะมีการถ่ายเทไม่สะดวกทำให้ภายในรองเท้าจะมีความอับชื้น จากเหงื่ออันไม่พึงประสงค์ ในภาวะเช่นนี้จะทำให้เชื้อราแบคทีเรียจะมีการเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ในปัจจุบันได้มีการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับการแก้ปัญหาดังกล่าว แต่ราคาค่อนข้างแพง และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผู้จัดทำโครงงานจึงได้เกิดความคิดที่จะนำใบตะไคร้หอม ใบเตยและใบมะกรูด มาใช้ทำแผ่นดับกลิ่นรองเท้า ให้หอมด้วยกลิ่นของสมุนไพร เพื่อดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และทดแทนแผ่นที่ขายราคาแพง จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง นำสมุนไพร ในท้องถิ่นมาใช้ทำแผ่นดับกลิ่นรองเท้า สอง เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่พอเหมาะในการนำสมุนไพรมาใช้ทำแผ่นดับกลิ่นรองเท้า สาม เพื่อศึกษาอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้า ส เพื่อเปรียบเทียบความหอมของสมุนไพรแต่ละชนิด ห้า เพื่อฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า แผ่นดับกลิ่นรองเท้าจากใบตะไคร้หอม สามารถดับกลิ่นรองเท้าและมีอายุการใช้งานได้มากกว่าสมุนไพรชนิดอื่นๆ ตัวแปรต่างๆที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ตัวแปรต้น ชนิดของสมุนไพรและอัตราส่วนของสมุนไพร สอง ตัวแปรตาม อายุการใช้งานความหอมของสมุนไพรแต่ละชนิด สาม ตัวแปรควบคุม ชนิดของรองเท้า เช่น รองเท้าผ้าใบ รองเท้าหนัง และรองเท้ายาง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สอง เพื่อส่งเสริมให้ได้เห็นคุณค่าของสมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นบ้านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อจะทำแผ่นดับกลิ่นรองเท้าทดแทนแผ่นดับกลิ่นรองเท้าที่มีราคาแพง ลำดับต่อไปขอเชิญเด็กหญิง เด็กหญิงนิชาและแสงทองค่ะ
วัสดุอุปกรณ์และสารเคมี วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง ผ้าขาวบาง ห้าสิบสี่ เซนติเมตร สอง ผ้าเคมีเกา ห้าสิบสี่ เซนติเมตร สาม กระดาษทราย ห้าสิบสี่ เซนติเมตร สี่ บีเกอร์ ห้า จักรเย็บผ้าด้วยตะเข็บหรือจักรเย็บผ้าซิกแซก หก มีด เจ็ด เขียง แปด ถาดหรือกะละมัง เก้า กรรไกร สิบ เข็มและด้าย สิบเอ็ด ช้อนหรือชั่งมวลสาร สิบสอง เครื่องชั่ง สารเคมีและสมุนไพร หนึ่ง ตัดใบ ขออภัยค่ะ หนึ่ง ใบตะไคร้หอมตากแห้ง สอง ใบมะกรูดตากแห้ง สาม ใบเตยตากแห้ง สี่ กระเทียมตากแห้ง ห้า การบูร วิธีดำเนินการทดลองการเตรียมสมุนไพร หนึ่ง ตัดใบตะไคร้หอม ใบมะกรูด และใบเตย กระเทียม มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปตากแห้ง สอง ผสมสมุนไพรแต่ละชนิด ต่อการบูร ต่อกระเทียม ในอัตราส่วนดังนี้ สูตรที่หนึ่ง สิบต่อสองต่อหนึ่ง สูตรที่สอง สิบห้าต่อสองต่อหนึ่ง สูตรที่สาม ยี่สิบต่อสองต่อหนึ่ง สาม นำกระดาษแข็งมาทำแม่แบบรองเท้าแผ่นรองรองเท้าตามเบอร์ที่ต้องการ ใช้กรรไกรตัดตามแบบที่ร่างไว้
สี่ นำแผ่นแบบรองเท้าที่ตัดเรียบร้อยแล้ว มาวัดตัดผ้าเคมีเกา ผ้าขาวบางและกระดาษทรายที่เตรียมไว้ วางกระดาษทรายเป็นชั้นที่หนึ่ง ผ้าเคมีเกาเป็นชั้นที่สอง และตัดผ้าขาวบางเป็นชั้นที่สาม แล้วปิดด้วยกระดาษทรายเป็นชั้นบนสุด จัดขอบทั้งสี่แผ่นให้เท่ากัน แล้วเย็บเหลือขอบไว้ใส่สมุนไพรจำนวนขอบคุณค่ะ โอ้คุณคะ เริ่มใหม่ นำแผ่นแบบรองเท้าที่ตัดเรียบร้อยแล้ว มาวัดตัดผ้าเคมีเกา ผ้าขาวบางและกระดาษทรายที่เตรียมไว้ วางกระดาษทรายเป็นชั้นที่หนึ่ง ผ้าเคมีเกาเป็นชั้นที่สอง และตัดผ้าขาวบางเป็นชั้นที่สาม แล้วปิดด้วยกระดาษทรายชั้นบนสุด จัดขอบทั้งสี่แผ่นให้เท่าๆกัน แล้วเย็บเหลือขอบไว้ใส่สมุนไพร ห้าเซนติเมตร ห้า นำสมุนไพรที่เตรียมไว้ได้แต่ละสูตรมาใส่แผ่นรองรองเท้า ที่เตรียมไว้ในช่องที่ยังไม่ได้เย็บจำนวนแผ่นละห้ากรัม หก เกลี่ยสมุนไพรภายในแผ่นรองรองเท้า ให้เท่าๆกันแล้วเย็บเป็นตามหมากรุกเพื่อเพื่อให้สมุนไพรอยู่กับที่ตลอดเวลาการใช้งาน เจ็ด นำถุงนำแผ่นรองเท้าสมุนไพรไปทดลองเพื่อหาอัตราส่วนที่ทำให้รองเท้ามีอายุการใช้งานได้นานที่สุด ลำดับต่อไปขอเชิญเด็กหญิงปริยาพรพิมพันธ์ค่ะ
ผลการทดลองจากการทดลองเรื่องมหัศจรรย์แผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพรเป็นการศึกษาเปรียบเทียบอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพร ผลการทดลองบันทึกได้ดังต่อไปนี้ อัตราส่วน สมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียม สิบต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูดอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้า สิบสี่ วัน ใบตะไคร้หอม ยี่สิบ วัน ใบเตย สิบ วัน อัตราส่วนสมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียม สิบห้าต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูดอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้า ยี่สิบสี่ วัน ใบตะไคร้หอม สามสิบเอ็ด วัน ใบเตย ยี่สิบ วัน อัตราส่วนสมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียม ยี่สิบต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูดอายุการใช้งานของแผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพร ยี่สิบหก วัน ใบตะไคร้หอม สามสิบสี่ วัน ใบเตย ยี่สิบสอง วัน สรุปผลการทดลอง จากการทดลองหาอัตราส่วนสมุนไพรแต่ละชนิดที่มีความหอมใช้ในการดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของรองเท้าดังนี้ สูตรที่หนึ่ง สมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียมในอัตราส่วน สิบต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูด สิบสี่ วัน ใบตะไคร้หอม ยี่สิบ วัน ใบเตย สิบ วัน สูตรที่สอง สมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียม ในอัตราส่วน สิบห้าต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูดอายุเอ็ดวัน ใบเตย ยี่สิบ วัน สูตรที่สาม สมุนไพรต่อการบูรต่อกระเทียม ยี่สิบต่อสองต่อหนึ่ง ใบมะกรูด ยี่สิบหก วัน ใบตะไคร้หอม สามสิบสี่ วัน ใบเตย ยี่สิบสอง วัน อายุการใช้งานของอัตราส่วนสูตรตะไคร้หอมจะมีกลิ่นหอมและใช้ได้นานกว่าสมุนไพรชนิดอื่น และยังช่วยไล่ยุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกอีกด้วย ลำดับต่อไปเป็นการสาธิตมหัศจรรย์แผ่นดับกลิ่นรองเท้าด้วยสมุนไพร ของ
ของตะไคร้หอม สูตรที่สามในอัตราส่วน ในอัตราส่วน ยี่สิบต่อสองต่อหนึ่งค่ะ
ทำเลยค่ะ แล้วก็ทำเลยตัว
ขั้น ขั้นตอนแรก นำใบตะไคร้หอมตากแห้ง การบูนและกระเทียมตากแห้ง ขั้นตอนต่อไป นำใบตะไคร้หอมตากแห้งมาชั่งในอัตราส่วน ยี่สิบ กรัม ขั้นตอนต่อไปนำการบูนมาชั่งในอัตราส่วน สอง กรัม
ก็เทคืนเลย
ลำดับต่อไป นำกระเทียมตากแห้งมาชั่งในอัตราส่วน หนึ่ง กรัม ขั้นตอนต่อไป นำใบตะไคร้หอมตากแห้ง การบูนและกระเทียมตากแห้งมาผสมให้เข้ากัน แล้วนำ แล้วนำไปชั่งในอัตราส่วน อยู่แห่งใด ชั่งในอัตราส่วน ห้า กรัม ขั้นตอนต่อไปนำไปบรรจุใส่ บีกเกอร์ ค่ะ